คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ มาพบกับ สูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะฮะ กับสูตรวิ่งในส่วนของหลักสิบล่างหรือปักหลักสิบล่างนะฮะ สูตรที่หนึ่งนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของสถิติก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำเอาไปใช้กันนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะ นี่สูตรที่หนึ่งโดยสูตรที่หนึ่งนะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม หกสาม นะครับ โดยที่ไม่หลุดนะฮะ ก็สถิติก็ทั้งหมด แต่เดิมมันเป็น สิบ งวดใช่ไหม ก็มันถูกเข้ามาอีกก็เป็น สิบเอ็ด งวด แต่ขอแก้ไขกันนะครับ เป็น สิบเอ็ด งวดครับ เป็น สิบเอ็ด งวดการคำนวณนะครับ ที่ได้ออกมา ไม่รวม ไม่รวมงวด ไม่รวมงวดปัจจุบันนะครับ ที่เราจะคำนวณหากันนี่นะครับนะนะครับ เข้าตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม หกสาม นะครับ สิบเอ็ด งวดการคำนวณ เรามาดูนะครับ โดยเราก็มาดูก่อนในส่วนของสถิตินั้นว่าน่านำไปใช้บ้างน้อยเพียงใดนะครับกับสูตรนี้นะครับ สิบหก สิงหาคมครับที่ออก เก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ตัวละออก แปด แปด นะครับ เรามาดูในวิธีการคำนวณกันนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบล่าง บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหลักที่หนึ่งบวกด้วยนะครับ หลักร้อยของสามตัวหน้าเอ่อสามตัวหลังครั้งที่สองนะครับนำบวกกันนะครับ สาม นี่ครับ หนึ่งคูณสามได้ สามบวกแปดบวกหนึ่งบวกด้วยเจ็ดนะครับ บวกรวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น สิบเก้า สิบเก้าบวกสักครู่ครับจำขอเอา เป็นการตรวจสอบไปในตัวนะครับ สักครู่ครับอ่ะ อ่ะเป็นสิบเก้านะครับจะได้คำนวณไปด้วย นะครับเป็นการทวนนะครับเป็น สิบเก้านะครับสิบเก้าบวกศูนย์ สิบเก้าบวกศูนย์ นี่ดีกว่าสักครู่นะ เป็นการทวนไปดูสิบเก้าบวกศูนย์ สิบเก้าบวกศูนย์ก็ได้สิบเก้าใส่เก้านะครับ เก้าบวกด้วยสามก็เป็นสิบสองใส่สองนะครับได้เก้าและสองนะครับ เรามาดูนะครับในหลักสิบล่างนะโฟกัสที่หลักสิบล่างนะครับ หนึ่งกันยายนครับออก เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวละออกเก้าแปดครับเลขเก้ามาในหลักสิบล่างนะครับต่อมาครับหนึ่งกันยายนหนึ่งกันหนึ่งกันยายนครับออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวละออกเก้าแปดนะฮะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกอ่าเราบวกเฉพาะค่าท้ายมันนะครับ บวกหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าบวกสองบวกด้วย สามนะครับรวมกันเท่าไหร่ครับ สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์คงที่ครับเป็น สิบห้าบวกศูนย์ก็เป็นสิบห้าครับใส่ห้า ห้าบวกสามคงที่ครับเป็นแปดนะครับได้ วิ่งห้าและแปดในหลักสิบ ล่างนะครับเรามาดูหนึ่งกันยายนครับ หนึ่งกันยายนออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวละห้าเจ็ดครับ นะครับเลขห้ามาตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับต่อมาครับสิบหกกันยายนครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวละห้าเจ็ดนะครับ หกบวกด้วยห้าบวกด้วยสองบวกด้วย หกนะครับ บวกรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะให้เวลาในการคำนวณนะครับ ได้กับยี่สิบสอง ถูกตรงกันไหมยี่สิบสองบวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบสองนะครับใส่สอง สองบวกสามคงที่ครับเป็นห้าใส่ห้านะครับได้สองและห้าในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมา หนึ่งตุลาคมครับออกแปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม สองตุลาห้าเก้านะฮะเลขสองกับเลขห้า เลขห้าครับมาในเลขห้ามาในหลักสิบล่างใช่ไหมครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคม นะครับสักครู่ อ่ะต่อมาหนึ่งตุลาคม นะครับออกแปดสามอ่าแปดสามเจ็ด แปดเก้า แปดเก้าสาม สองตุลาห้าเก้าใช่ไหมครับเลขห้ามาในหลักสิบ นะครับเรามาคำนวณกันต่อนะครับ สามสามเก้าบวกด้วยห้าบวกด้วยห้าบวกด้วย หนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์คงที่ก็ได้ยี่สิบนะครับใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ครับเป็น สาม นะครับ ก็ได้วิ่งศูนย์และสามนะครับได้หลักสิบล่างต่อมาสิบหกตุลาคมเรามาดูต่อ ต่อมาเราดูสิบหกตุลาคมนะครับที่ออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งสองตัวล่างออกสามแปดนะฮะ เลขศูนย์และเลขสามเลขสามเข้ามาในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับ สิบหกตุลาคมครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งสองตัวล่างออกสามแปดนะฮะ สาม หนึ่งเป็นสาม บวกด้วยสามบวกด้วยแปดบวกด้วย ศูนย์ได้อะไรครับ สามบวกสามบวกแปด บวกศูนย์นะครับได้เท่ากับสิบสี่ป่ะ สิบสี่บวกศูนย์คงที่ครับก็เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ดครับได้สี่และเจ็ดนะครับในหลักสิบล่างวิ่งในหลักสิบล่างเรามาดูในงวดถัดมา หนึ่งพฤศจิกายนครับออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองตัวล่างสี่ศูนย์เลขสี่มาในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับสิบหกอันหนึ่งพฤศจิกายนครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับดูตามที่ผมชี้นะ ห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองตัวล่างสี่ศูนย์ครับสี่สามสิบสองสิบสองบวก สิบสองบวกสี่บวกห้า นะครับแล้วก็บวกศูนย์นะครับ คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับเป็นการฝึกสมองนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดไหมสิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดตัวเดิมนะครับใส่เฉพาะค่าท้ายคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ใส่สี่ นะครับได้หนึ่งและสี่ต่อมาครับ สิบหกพฤศจิกายนครับออกเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งสองตัวล่างออกสี่หกนะฮะ เลข หลักสิบเลขสี่ครับเข้ามาในหลักสิบล่าง ต่อมาครับเรามาดูสิบหกพฤศจิกายนครับเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งสองตัวล่างสี่หกนะครับ สาม หนึ่งเป็นสามบวกด้วยสี่บวกด้วยหก บวกด้วย สองเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่เอ่ยนะครับช่วยผมคำนวณนะครับ เป็นสิบห้า สิบห้าไหมได้เท่ากันไหมสิบห้าบวกศูนย์ก็เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปดได้ห้าและแปดนะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันในงวดถัดมาออกอะไร หนึ่งธันวาคมครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สองตัวละออกแปดสี่ นะครับ เลขแปดมาในหลักสิบครับเห็นไหมครับต่อมาหนึ่งธันวาคมเรามาดูครับ หนึ่งธันวาคมหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สองตัวละออกแปดสี่ครับสี่ สามสิบสองก็คือบวกด้วยสองนะครับสองบวกด้วยแปดบวกด้วย เก้าบวกด้วย แปดนะครับเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดเท่ากันไหมครับยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ครับ ก็เป็นยี่สิบเจ็ดเราใส่ค่าเจ็ดไว้ เจ็ดบวกอีกสามคงที่ครับเป็นสิบใส่ศูนย์นะครับให้วิ่งเจ็ดและศูนย์ นะครับต่อมา อ่ะต่อมานะครับค่อยๆดูกันไป เจ็ดและศูนย์ใช่ไหมหนึ่งธันวาคมออกสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์ เลขเจ็ดครับมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ เอ่อสิบหกธันวาคมครับออกสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามสองเจ็ดศูนย์เลขเจ็ดมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับแถมมาในเลขศูนย์มาสองตัวล่าง นะครับต่อมาสิบหกธันวาคม สักครู่นะครับ โอเคอ่ะ ต่อมาสิบหก สิบหกธันวาคมนะครับ สิบหกธันวาคมออกสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามสองเจ็ดศูนย์เลขเจ็ด เลขเจ็ดมาในหลักสิบนะเลขเจ็ดมาในหลักสิบล่างแล้วก็เลขศูนย์มาด้วยแถมมาสองตัวล่าง ต่อมาสิบหกธันวาคมคำนวณต่อครับสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามสองเจ็ดศูนย์ครับสามสามเก้า เก้าบวกด้วยเจ็ดบวกด้วย เจ็ดบวกด้วยห้านะครับเป็นเท่าไหร่ บวกไปด้วยกันนะครับได้ ยี่สิบแปดยี่สิบแปดบวกศูนย์เป็นยี่สิบแปด ก็ใส่เฉพาะค่าแปด แปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง นะครับทันนะ ต่อมาครับสามสิบธันสามสิบธันวาคมครับเรามาดูกัน แปด สาม ยี่สิบสี่ครับก็คือสี่บวกหนึ่งบวกด้วยสามบวกด้วย สองนะครับเป็นเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดป่ะสิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบเอ็ดใส่เฉพาะค่าเลขหนึ่ง อ่ะหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็น สาม หนึ่ง เดี๋ยวกันนะ สิบเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสามคงที่ก็เป็นสี่ เป็นสี่นะครับ แป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวแก้ไขกัน หนึ่งบวก สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็ได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ โอเคได้หนึ่งและสี่ ต่อมาครับเรามาดูกัน สิบเจ็ด สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดมกราคม สิบเจ็ดมกราคมออก สาม แปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างออกหนึ่งห้านะครับเมื่อกี้เราคำนวณเท่าไหร่นะหนึ่งและสี่ใช่ปะเลขหนึ่งครับในหลักสิบ นะครับต่อมาครับเรามาดูสิบเจ็ดมกราคมครับสามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างออกหนึ่งห้านะฮะ ห้าสามสิบห้าคือห้าบวกหนึ่งบวกด้วยห้า บวกด้วย บวกด้วยหนึ่ง อ่าบวกด้วยห้าครับ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบหกใส่หก หกบวกอีกสาม หก เจ็ด แปด เก้าใส่เก้านะครับได้วิ่งหกและเก้า ต่อมาครับเราก็มาดูในส่วนของของงวด สิบหกกุมภาพันธ์ เมื่อกี้คำนวณได้หนึ่งและอ่าเมื่อกี้คำนวณได้อ่าได้หนึ่งและหนึ่งและเก้าใช่ไหมอ่ะเรามาดูครับ นะครับหนึ่งและเก้านะครับ เลขเก้าครับมาในตำแหน่งของหลักสิบนะครับที่เข้าตอนนั้นต่อมาสิบหกกุมภาพันธ์ เก้าออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ดสองตัวล่างออกเก้าเจ็ดนะครับเรามาคำนวณต่อนะครับ นี่ก็เป็นของ หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสี่ เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์ สามศูนย์เจ็ดสองตัวล่างออกเก้าเจ็ดนะครับเรามาคำนวณต่อ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วย สามบวกด้วยหลักสิบล่างบวกด้วยนะฮะ บวกด้วยหลักสิบ สักครู่ครับบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยนะฮะหลักร้อยของ สามตัวหลังครั้งที่สองก็คือเลขหก เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็คือนำจากข้อใดคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกด้วยเก้า หนึ่งบวกด้วยเก้าเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกหกก็เป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์คงที่ สิบหกบวกศูนย์ก็เป็นสิบหกตัวเดิมถูกต้องไหม ก็ได้ผลการคำนวณเป็นเลขหก หกบวกสาม หก เจ็ด แปด เป็นเก้า โอเคได้หกและเก้านะฮะ แล้วก็ก็ต้องมาดูกันโอเค โอเค วิ่งในส่วนของหลักสิบล่างสุดที่หนึ่งนะครับขอตัวนะเข้าตั้งแต่สิบหกสิงหาคมหกสาม ทั้งหมดสิบเอ็ดงวดการคำนวณนะครับไม่รวมงวดที่เราเพิ่งคำนวณไปเพื่อหา ของหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับ แชร์แก่คนที่อื่นเป็นการแบ่งปันสร้างกุศลแก่ตนเองนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ค่อยๆดูทีละคลิปนะครับผมจะทยอยลงให้ไวที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลงสูตรตัดให้ด้วยนะครับเพราะว่าสูตรตัดยังไม่ลงนะครับ สูตรตัดเดินดีรู้สึกเข้าเข้าเข้าแทบทุกสูตรเลยนะครับ เข้าหลายสูตรมากนะครับ ก็รู้ก่อนเลยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับอย่าลืมเรานะครับสวัสดีครับ